ค่ะวันนี้พามาชมทุเรียนสวน พี่สายลมนะคะ <coughs> ตรงนี้สถานที่อยู่ที่อำเภอนาดีนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีวันนี้จะพามาชมทุเรียน นะคะ มาพูดมาคุยเกี่ยวกับแปลงทุเรียนพี่เขาก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะคะว่าการทำทุเรียนทำยังไงมีปัญหาไหมทำแล้วมีความสุขไหม ปัญหามันคืออะไร เราก็อยากจะทราบนะอยากจะมาพูดคุยกับพี่เขาซึ่งพี่เขามีประสบการณ์ในการทำ ทุเรียนมาสักระยะแล้วนะคะ ค่ะเชิญค่ะพี่สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ทุเรียน พันธุ์อะไรคะ
หมอนทองค่ะ
หมอนทองนะคะ
ค่ะทุเรียนหมอนทอง
ค่ะก็จะมาขอความรู้นิดนึงขอประสบการณ์ว่าเริ่มแรกกัน ครั้งแรกเลยถ้าสมมุติว่าคนอยากทำใช่ไหมเริ่มแรกว่าเราจะต้องเตรียมยังไงบ้างถ้าสมมุติว่าคนมีพื้นที่เปล่าๆ แล้วคิดอยากจะ อาจจะปลูกพืชเศรษฐกิจเพราะว่าต้นทุเรียนนี้เป็นพืชเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอยากจะขอความรู้นิดนึง
ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะตามสบายพูดยังไงก็ได้คือให้เข้าใจง่ายๆอะค่ะไม่เป็นไร ไม่มีการทำเกษตรไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วก็ไม่มีสูตรสำเร็จนะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ทำทุเรียน ถ้าในความรู้สึกของเราทุเรียนมันเป็นพืชที่
อ่า ค่ะ
ตายง่าย
อืม
ดูแลยาก
ปลูกง่ายปลูกง่ายแต่ดูแลยากอ๋อค่ะค่ะ
ใช่ แต่ดูแลยาก
ค่ะ
แล้วก็แนะนำให้ยกโคก
<coughs>
ยกโคก
อันดับแรกพอเรามีพื้นที่ใช่ไหมคะเตรียมแปลง
ใช่
แล้วก็ทำการยกโคกไว้เลย
ใช่
ค่ะ
เขาเรียกเตรียมดินเตรียมแปลงนั่นแหละค่ะ
เสร็จ อ๋อค่ะเตรียมแปลงนั่นแหละค่ะ
ยกโคก อ่า
ตอนที่ยกโคกอะขอโทษนะคะพี่สายลมใช้คนทำหรือว่าใช้รถแมคโครใช้รถ
แมคโครค่ะ
แมคโครเท่านั้นใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ใช่ค่ะ ใช้รถแมคโคร
ค่ะค่ะ ค่ะ
ระยะการเตรียมดินเตรียมแปลงนี่ก็ นานหน่อย ปรับปรุงดิน
อ่า ค่ะตอนเรายกโคกส่วนใหญ่จะเป็นช่วงระยะเวลาเดือน
เราเรียก
หน้าแล้งใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ถ้าเอาจริงๆก่อนลงปลูกก่อนหน้าฝนน่ะ
อ๋อ
ทุเรียน สมควรปลูกหน้าฝน
ค่ะ
เขาจะได้ชุ่มชื้นเขาจะได้อากาศดีหน่อยหนึ่ง
<clears throat> อ๋อเป็นว่าการเตรียมแปลงก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเมษา
จ้ะ
พอเตรียมเสร็จ อ่าครบเวลาปุ๊บนะอาจจะเป็นปลายฝนเนาะปลายฝนต้นหนาวเราก็สามารถเตรียมได้แล้วพอหมดฝนแล้วอะ
ใช่จ้ะ เตรียมได้แล้วใช่ใช่เตรียมได้แล้ว
เนาะ ใช่
แล้วก็มาลงอีกทีหนึ่งช่วงก่อนถึงหน้าฝน
<clears throat> พอเราเตรียมเสร็จนะคะ
พฤษภา ค่ะ
เราก็มาลงต้นเลย
ใช่ค่ะ
วิธีปลูกปลูกยังไงดีคะ
เออ
การปลูกก็คือ ปลูกให้สมมุติว่ามันอยู่ในถุงดำใช่ไหมที่เราซื้อมา เวลาเราปิด เราจะให้ระดับเดียวกันหรือว่าปิดปากถุงเลยหรือว่าให้ปากถุงเขาดินที่
สูง
สูงขึ้นมาประมาณเท่าไหร่อะคะ
สูงกับ อ่าไม่
<coughs>
มากอะค่ะสูงให้พอ
ประมาณสักคืบหนึ่งได้ไหมหรือว่าน้อยกว่า
น้อยกว่านิดนึง
อ๋อ สักประมาณเท่าไหร่ดีอะก็เราก็คือให้ต่ำกว่าพื้นที่เราปลูกใช่ไหมนิดนึงใช่ไหมคะประมาณสัก
เออ ใช่จ้ะ จ้ะจ้ะ
หนึ่งสองข้อมืออะไรประมาณนี้นะคะค่ะ
จ้ะจ้ะ
อ๋อหลังจากนั้นเราก็ปลูกลงไปหลังจากเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากจะถามพี่ว่าหลุมเนี่ยหลุมดีที่สุดเราจะต้อง ใส่อะไรบ้างมันถึงจะงามในระยะยาวอยากจะให้พี่ ขอคำแนะนำจากพี่นิดนึงว่าในส่วนผสมใน ตรงเนี้ยเราใส่ใบไม้ใส่ อินทรีย์วัตถุยังไงบ้างอะคะ
อันที่สวนก็ใช้ใบไม้ค่ะ
อ๋อใบไม้ทั่วไปนี่ใช่ไหมคะ
ดิน ดิน ใช่ค่ะดินถุงธรรมดาเลยค่ะ
อืม
ใส่ลงไปก่อนปรับปรุงดิน
ค่ะ ค่ะ
ใส่ลงไปให้เขามีธาตุอาหารให้พอได้
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งเราลงปลูก
ค่ะ ค่ะ
พอลงปลูกได้สักเดือนหนึ่ง
อือฮึ
เราถึงจะมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี
ค่ะ เดือนหนึ่งก็คือให้ยอดเขา
เขาแตก
แตกออกก็แสดงว่ารากเริ่มติดเริ่มเดินแล้วใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ใช่ เดินเริ่ม ใช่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 
พอเดินแล้วเราก็ให้ยาให้อะไรไปใช่ไหมเรียบร้อยปกติ
ปกติใช่
นะคะ
อืม
ค่ะ
สักประมาณเดือนหนึ่งเราก็เริ่มใส่ปุ๋ย
อือฮึ
ใส่ปุ๋ย
ค่ะ ใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอะไรคะปุ๋ยเม็ดหรือว่าปุ๋ยทางดินหรือว่าปุ๋ยทางใบอะค่ะ
ปุ๋ยทางใบก็ใช้
อือฮึ
ปุ๋ยทางดินก็ใช้ปุ๋ยทาง
อ๋อ
ดินจะใช้633ซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะก็ แล้ว
อินทรีย์เคมี
ค่ะอินทรีย์เคมีเนาะ
จ้า
ค่ะ
อืม
แล้ว อะไรอีกคะทีนี้จะมี
ทางใบเราก็ต้องพ่นตลอด
อ่า อ๋อทางใบเราก็พ่นตลอด
ปัญหาพืช
ค่ะ จะมีอะไรนะส่วนใหญ่จะมีไรแดง
แมลง ไรแดงเพลี้ยไฟไรแดง
แล้วก็เพลี้ยไฟไรแดงเนาะ
ใช่
ส่วนใหญ่มันจะมาแบบนี้แล้วก็
มันจะมาแบบนี้
มีอะไรอีกนะ เพลี้ยไฟไรแดงแล้วก็ตัวอะไรอีกนะคะตัว
อืม
อะไรนะคะที่เป็นปีกแข็งๆพวกตัวเขียวๆตัวแดงๆแมลงเต่าทองมาไหมคะที่นี่มีไหม
เนาะไม่มีส่วนมากจะไม่ค่อยเจอ
เหรอแต่ที่สวนบีจะมีเต่าทองสีส้มๆแดงๆอ่ะ
นะ
เออ
มันเป็นพวกนั้นอะ
แล้วก็เป็นตัวเขียวๆปีกแข็งๆอ่ะ
เหรอ
เออ มันอยู่ใกล้ป่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะของที่ของบีอยู่อะนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ที่สวนบีอ่ะ แต่ที่นี่ไม่เห็นมีเลยเนาะ
อันนี้มันจะไม่เจอ จ้ะจะเจอแต่เพลี้ยไฟไรแดงแล้วก็ไอ้พวก
เออใช่
ไอ้
อืม
ผีเสื้ออะไรกันนะพวกนั้นจ้ะ
จะเป็นตัวหนอนตัวอะไรนะคะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เวลาหลังจากเขาโตแล้วใช่ไหมอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณพี่
1 ปี 4 เดือนเออ
ค่ะ
เออ
หนึ่งก็คือ1 ปีกับอีก4 เดือนนะคะขนาดเท่านี้นะคะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
เวลาเรา ยังเห็นเม็ดปุ๋ยอยู่เลยนะคะ
จ้ะ
มีเม็ดปุ๋ยด้วยนะคะ เวลาเราทำ
อืม
อะไรนะคะเวลาเรา
ทำ
เอาหญ้าออก ใช่ไหมคะ
จ้ะ
เราจะให้ห่างจากต้นประมาณ1ฝ่ามือใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
1 ฝ่ามือหรือ2ก็ได้หรือว่า1ฝ่ามือดีกว่าค่ะ
ใช่ จ้ะ
เพราะป้องกันอะไรคะคุณพี่
ถ้ามัน ป้องกันเชื้อรา
อ๋อ
เชื้อรามันจะขึ้นตามต้นเนี่ย
นะคะ ค่ะใช่
ถ้าไม่ให้แสงส่องเพื่อกันเชื้อราน่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อราเขาจะมาลงตรงนี้นะคะค่ะ
ใช่ แต่ที่สวนก็จะพยายามใช้ไตรโคโดมา
ค่ะ
กันเชื้อราโรคพืช
ค่ะ นอกจากไตรโคโดมามีอะไรอีกไหมคะเป็นตัวไหนคะที่ใช้อยู่นะคะ
ก็เป็น
ตรงนี้
ไม่มีนะส่วนมากจะใช้แต่ไตรโคโดมาไม่ได้เพราะว่าไตรโคโดมาก็ใช้ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็มีคุณภาพเราก็เลยไม่อยากไม่ใช้ตัวอื่น
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่ไอ้นี่
เดี๋ยวบีจะเอากล้องมาให้ชมใกล้ๆนะคะว่า พี่เขาจะทำยังไงก็คือเขาจะ ค่ะขออนุญาตนะคะ อันนี้นะคะก็คือ อันนี้จะเป็นโคนทุเรียนนะคะเขาจะเอาหญ้าออกประมาณ1ฝ่ามือพอดีนะคะ เพื่อที่พี่สายลมบอกว่าเพื่อที่จะให้แสง ผ่านได้สะดวกนะคะแล้วก็ป้องกัน ตัวแมลงต่างๆนะคะจะมาวางไข่วางอะไรนะคะเราต้องดึงออกห่างประมาณ1ฝ่ามือพอดีนะคะ อันนี้เป็นการป้องกันนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ต้น1ปีกับ <coughs> 1 ปีกับอีก4 เดือนนะคะสวยงามมากๆนะคะ พี่อยากจะขอรบกวนถามนิดนึงนะคะว่า ปลูก ทำไมถึงปลูกหลายต้น3ต้นนะคะคุณพี่ค่ะ
ก็
นี่ค่ะปลูก3ต้นเลยอะค่ะ
เอา ก็
ค่ะ
มือใหม่
อ๋อเราก็คือ <coughs> ปลูก3ต้นเพื่อที่ป้องกันเวลาเขาอะไรนะคะ
ตาย
ตาย <laughs> ตาย
<laughs> เผื่อเขาตาย
เผื่อก็คือเผื่อเขาตายใช่ไหมคะ
ใช่ เผื่อเขาตาย
ถ้าสมมุติว่าปลูก3ต้นตายต้นหนึ่ง
ตายต้นหนึ่งก็ยังเหลือสองต้น
ยังเหลือ2ต้นนะคะพี่สายลมบอกประมาณนี้นะคะเป็นเกษตรอารมณ์ดีนะคะพี่เขาจะเป็นคนใจดีมากๆอารมณ์ดีนะคะ
อืม
ค่ะ
มันไม่อยากจะ
ค่ะ
ไม่อยากขี้เกียจปลูกใหม่เนาะ
ใช่ อันนี้
อืม
<coughs> พี่สายลมบอกว่าถ้าสมมุติว่ามันตายก็เหลือสอง
ถึงสอง
ตายสองก็เหลือหนึ่งถ้าไม่เหลือเลยมันจะเสียเวลาประมาณ4
ก็เหลือหนึ่ง
ปีเลยนะคะ อย่างน้อยๆก็3 ปีเนาะพี่เนาะ
ใช่
ดีมากมีความคิดที่ ดี
อืม
มากๆเลยอะค่ะ
คนไหนก็
ค่ะดีมากๆเลยนะคะ
เรา
ค่ะพี่เขาก็ได้ให้ความรู้มากมายนะก็ขอขอบคุณ คุณพี่สายลมมากๆนะคะเดี๋ยวพี่จะพาเที่ยวชมอีกต้นตรงนี้นะคะ แต่แดดแรงมากๆเลยนะคะขอโทษท่านผู้ชมด้วยเพราะว่า ก็ขอโทษพี่เขาด้วยพอดีติดภารกิจนะคะช่วงเช้าก็เลยมาช่วงนี้อันนี้นะคะ งามมากๆเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่เขาพักก่อนนะคะพี่เขาไม่ค่อยสบายเมื่อคืนนอน ไม่ได้เพราะว่า ไม่ค่อยสบายนะคะบีก็เลยคุยต่อนะคะ ก็ให้ผู้ชมชมนะคะ <coughs> อันนี้นะคะก็คือ ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะอันนี้3 เดือน พูดผิดขอโทษ1 ปีกับอีก4 เดือนนะคะนี่ค่ะ1 ปีกับอีก4 เดือนนะคะ สูงประมาณน่าไม่ต่ำกว่า 5-6 เมตรนะคะ แต่ว่าได้ข่าวพี่เขาบอกว่าเขาจะ ปีนี้เขาจะลองทำลูกดูนะคะ ว่าจะลองทำลูกดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ บีมาชมตรงนี้นะคะ พี่เขาบอกทดลองก่อนว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าลูกน้ำหนัก5 กิโลจะรับได้ไหมนะคะ เขาก็เลยเอาขวดน้ำมาทดลองลองดูนะคะ ค่ะเพื่อที่จะให้เขารับน้ำหนัก เผื่อบางทีทำลูกปีนี้ได้นะคะ ค่ะเขาก็เลยมาทดลองดูก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยงามมากๆนะพี่เขาจะ อันนี้ก็3 ต้นนะคะค่ะ ขนาดว่า3 ต้นนะต้นไม่เท่ากันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะจะมีต้นเล็กนะคะ มีต้นเล็กต้นใหญ่ปลูกพร้อมกันขนาดเท่ากันนะคะ พี่สายลมบอกว่าปลูกพร้อมกันขนาดเท่ากันนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ต้นนี้งามมากๆงามที่สุดเลยนะคะต้นนี้นะคะ ดีว่า5 ถึง 6 เมตรเลยนะคะ ลำต้นก็ใหญ่มากดีใจกับพี่เขานะคะใบสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ค่ะพอดีบีมา แดดร้อนนิดนึงนะคะค่ะสวยงามมากๆนะคะก็จะม
เห็นไหีม
เขาปลูกสมัยก่อนจะเป็นป่ายางนะคะ ค่ะตรงนี้จะเป็นป่ายางนะคะ อันนี้เจ้าของสวน <laughs> เจ้าของสวนนะคะ นี่ค่ะเห็นไหม เนี่ยขนาด3 ต้นเนาะพี่เนาะ
ใช่
ขนาด3 ต้นต้นเล็กก็ยัง
ต้นยังไม่เท่ากันเลยอ่ะ
ใช่ต้น3 ต้นนะคะเนี่ยยังไม่เท่ากันเลย
โตไม่เท่ากัน
ชื่นชมพี่สายลมมากๆเลยนะคะเพราะว่าอะไรคะ
อืม
เพราะว่าปลูกทุเรียนได้สวยงามมากนะคะ2 ปี 4 เดือน ปกตินี่ก็ถ้าเป็นบีพวกบีปลูกก็จะประมาณ 3-4 ปีอะค่ะ แต่ของพี่เขา2 ปีกับ 4 เดือนนะคะ ชื่นชมมากๆก็วันนี้พี่มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ขอให้
การใช้ยาเราก็พอเข้าใจแล้วเนาะ
ใช่
ค่ะ เรียบร้อยแล้ว
อยากจะให้กำลังใจอ่ะคนที่อยากปลูกทุเรียนน่ะ
ใช่ค่ะ
เอออยาก
ใครคิดอยากจะทำปลูกไว้ทานไม่ต้องเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอยากจะให้ทดลองดูใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ อยากให้ทดลองปลูก
ค่ะ ค่ะ
เออถ้าเห็นเขาเติบโตแล้วเราก็จะมีความสุขมีสบายใจ
ใช่แต่ดู หน้าตาพี่เขามีความสุขมาก เพราะวันนี้เขาเกือบจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เร็วๆนี้แหละค่ะ เพราะว่าถ้าลูกออกมาเขาก็จะมีความสุขยิ่งลูกออกมาเยอะๆผลผลิตออกมา ยิ่งเห็นตังก็ยิ่งมีความสุขใหญ่เลยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ